สวัสดีครับชาวราศีสิงห์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง คลิปนี้เป็นการอ่านพลังงานชาวราศีสิงห์ซึ่งเป็นการเปิดเผยสถานการณ์บางส่วนจากพลังงานในอดีตปัจจุบันอนาคต และพลังงานจากจักรวาลที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณ ปรึกษาส่วนตัว แอดไลน์หมอปอง MORPONG 999 นะฮะเช่นเดียวกับสร้อย Rose Quartz นะฮะ ไลน์ MORPONG 999 นะครับผม โอเค สถานการณ์ในสัปดาห์นี้ของชาวราศีสิงห์นี่ค่อนข้างที่จะปวดใจนะฮะ <laughs> ปวดใจขนาดไหนเอาลองไปดู <laughs> โอเค ชาวราศีสิงห์นะคุณได้ Three of Swords นะ ในสถานการณ์ในสัปดาห์นี้คุณเองจะรู้สึกว่ามันมีบางอย่างที่อะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดคุณเองจะรู้สึกขัดใจไม่ถูกใจนะฮะ หรือคุณเองทำอะไรบางอย่าง คุณเองรู้สึกว่านี่คือสิ่งที่ถูกต้องแต่มันขัดใจ หรือถ้ามันเป็นสิ่งที่ถูกใจมันจะไม่ถูกต้องเป็นสถานการณ์ที่คุณเองต้องแลกกับ เหตุและผลกับความรู้สึก สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่วัดใจกันไปเลยฮะว่าคุณเองเป็นชาวราศีสิงห์ในลักษณะไหนนะชาวราศีสิงห์ที่ฉันต้องการเป็น center นะฮะหรือชาวราศีสิงห์ที่จะเป็นผู้ใจกว้างเป็นผู้นำนะฮะเป็นคนที่โอบอ้อมอารีแล้วก็ปกป้องนะฮะลูกน้องหรือคนที่เป็นผู้ตามทั้งหลายนะฮะ วัดใจกันไปเลยนะฮะโอเคไหม อ่ะคราวนี้พลังงานในอดีตคุณได้ Page of Cups นะฮะในอดีตคุณเป็น Page of Cups นี่ผมรู้สึกว่าคุณเองได้พยายามแตะขาหย่อนขาหรือเขาเรียกอะไรถ่วงดุลความรู้สึกหรือว่าพยายามเหมือนวัดความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่งว่าเอ้ยถ้าฉันทำแบบนี้มันเป็นยังไงถ้าฉันทำแบบนี้เป็นยังไงเหมือนกับคุณเองแหย่ขาเข้าไปในอ่างน้ำที่คุณเองต้มไว้ว่าไอ้นี่อุ่นพอหรือยังร้อนไปไหมเย็นไปไหมพร้อมที่จะ เขาเรียกว่าอาบได้หรือยังนะฮะเหมือนกับรองน้ำในอ่างน้ำเนาะโอเคไหม แล้วก็พลังงานในอนาคตคุณได้ King of Cups น่าสนใจมากเพราะว่าเป็นพลังงานที่ถ่ายเทจาก Page of Cups หรือคนที่ในอดีตที่เป็นคนที่ไม่รู้ไม่มีประสบการณ์ไม่เข้าใจในสถานการณ์หรือว่าเป็นลักษณะเหมือนกับกล้ากลัวๆลองๆไปเนี่ย ผมรู้สึกว่าในสัปดาห์นี้ของชาวราศีสิงห์มันเป็นลักษณะที่ pain and gain คือคุณเองต้องเจ็บอะไรสักอย่าง คุณเองต้องโดนอะไรสักอย่างแล้วคุณเองจะถึงจะรู้ถึงจะเข้าใจถึงจะ ได้รับบทเรียนได้รับประสบการณ์อะไรแบบนั้น ในสถานการณ์นี้นะในสัปดาห์นี้เพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์จงระมัดระวังเพราะอะไรที่เป็น Three of Swords เนี่ยมักจะรู้สึกเจ็บๆแสบๆคันๆอยู่แล้วรู้สึกอึดอัดรู้สึกอึกอักรู้สึกอยากจะแบบ ไม่น่าจะเป็นอย่างนี้นะในสถานการณ์นี้แต่ว่าคุณเองต้องอนุญาตให้มันเกิดขึ้นเพราะว่าคุณได้ King of Cups ในอนาคตอันใกล้เป็นลักษณะที่คุณเองจะได้เรียนรู้อะไรเพราะฉะนั้นอาจจะต้องแลกอะไรสักอย่างหนึ่งสำหรับชาวราศีสิงห์นะฮะ โอเค พลังงานจักรวาลนะครับพลังงานจักรวาลเป็นพลังงานที่เกิดขึ้นในสภาวะแวดล้อมรอบๆตัวคุณนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าสัปดาห์นี้นี่มีพลังงานจักรวาลอะไรที่คุณเองจะต้องระมัดระวังไว้บ้างนะครับเดี๋ยวผมเริ่มกันที่Oracle นะฮะใช้ Starseed Oracle ผมชอบเด็คนี้นะเพราะผมรู้สึกว่าผมได้message ดีๆได้ แรงบันดาลใจบางทีได้คำเตือนดีๆจากเด็คนี้นะครับจากพลังงานจักรวาลนะฮะคราวนี้ ผมอยากให้ทุกคนนะครับ พิมพ์โชคดีเทวรักษ์เพื่อเป็นการเปิดเผยสถานการณ์พลังงานจักรวาลของแต่ละบุคคลนะครับผมซึ่งตัวคุณเองเนี่ยอาจจะเชื่อมโยงส่วนใดส่วนหนึ่งของพลังงานที่ผมกำลังจะอ่านในขณะนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นก็ เราตั้งสมาธิไปพร้อมๆกันนะฮะเริ่มต้นด้วยOracle Starseed นะครับผม โอเคในสัปดาห์นี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ผมคิดว่าทุกอย่างเนี่ยเหยียบเบรกแล้วทุกอย่างค่อนข้างที่จะนิ่งสนิทรอดูสถานการณ์นะครับมันเหมือนกับถ้าเป็น let's say ว่ามีสถานการณ์อะไรมาเนี่ยตอนนี้คุณเองถึงที่หมายนะครับผมเหยียบเบรกเรียบร้อยนะฮะไม่ว่าคุณเองจะแข่งขันอะไรกับใครมาในช่วงที่ผ่านมาในช่วงสัปดาห์หลายๆสัปดาห์บางคนอาจจะแข่งขันมาเป็นเดือนแล้วนะครับผมด้วยพลังงานนี้แต่ว่าตอนนี้เราเข้าอยู่ในเดือนกันยายนเรียบร้อยแล้วผมรู้สึกว่าตอนนี้เป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณเองกำลังถูกวัดผลนะฮะแล้วก็สถานการณ์กำลังรอดูว่าจะเกิดอะไรเป็นผลลัพธ์ผมรู้สึกว่าบางส่วนของพวกคุณเดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันว่าสิ่งที่คุณได้ทำไปใน เดือนที่แล้วในสัปดาห์ที่แล้วในสัปดาห์ก่อนๆเนี่ยผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรนะฮะมา เราเริ่ม message ของพลังงานจักรวาลด้วย คุณได้ you are not for everyone โอเค you are not for everyone you are not for everyone นะฮะเป็นพลังงานเขาบอกว่าอะไรในนี้เขาบอกว่า embrace your weirdness <laughs> Embrace your weirdness นะฮะ แล้วก็ face your true north face your true north เดี๋ยวผมเริ่มต้นที่ you are not for everyone นะฮะ ผมรู้สึกว่าด้วยพลังงานในสถานการณ์นี้เนี่ย บางส่วนของพวกคุณพยายามที่จะทำให้คนที่อยู่รอบๆตัวคุณเนี่ยรู้สึกพอใจนะฮะ ทั้งที่มันอาจจะเป็นการที่ตัวคุณเองเปลี่ยน ภาพลักษณ์ เปลี่ยนบุคลิก เปลี่ยนนิสัย เปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นตัวตนของคุณจริงๆ ไปเป็นสิ่งที่คนรอบๆตัวพอใจนะครับผม ในพลังงานนี้กำลังบอกว่า you are not for everyone คุณไม่ได้เป็นของทุกๆคน มันเป็นไปไม่ได้ที่ตัวคุณเองจะทำให้ทุกๆคนพึงพอใจ เพราะฉะนั้นนะ สิ่งที่เขาแนะนำมา เขาบอกว่า embrace your weirdness embrace your weirdness นะฮะ embrace your weirdness คือให้คุณเองเนี่ยแทนที่จะลบนะฮะ หรือว่าเขาเรียกอะไร ลบล้าง เปลี่ยนแปลงนะครับผมสิ่งที่เป็นบุคลิกลักษณะตัวตนของตัวคุณไปนะฮะ ให้เน้นให้ส่งเสริม embrace your weirdness นะฮะ ไม่ว่าผมคิดว่าคำว่า weirdness เนี่ย จริงๆแปลตรงตัวก็แปลว่าความแปลก แต่ว่ามันเป็นลักษณะที่ คุณเองลองคิดดูแล้วกันนะฮะว่า บางคนคือมันขึ้นอยู่กับมุมมองว่าไอ้สิ่งนั้นน่ะ บางคนเขาเรียกว่าแปลก บางคนเขาเรียกว่าไม่แปลก เดี๋ยวเอาง่ายๆเลยแล้วกันนะฮะ ตอนที่ผมย้ายมาอยู่ที่อเมริกาใหม่ๆเนี่ย ผมถอดรองเท้าเข้าบ้าน แล้ว ผมรู้สึกว่าพอผมไปบ้านเพื่อนนะไปถอดรองเท้าเขางงว่าเอ๊ะทำไมคุณถึงถอดรองเท้า <laughs> เราบอกว่า we Asian <laughs> ผมก็พูดว่า ผมเป็นคนเอเชีย ผมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ย ควรจะต้องคือปกติเราก็ถอดรองเท้าเข้าบ้านใช่ไหมล่ะในขณะที่อเมริกันเขาก็ใส่รองเท้าเข้าบ้านกันเฉยๆนะครับผม นะเขาบอกว่าไอ้อย่างเงี้ยเราอาจจะเรียกว่ามันเป็นความแปลก คือเรามองเขาว่าเขาแปลก เพราะว่าเขาไม่ถอดรองเท้าเหมือนเรา สิ่งที่เขาไม่เหมือนเรา เรากลายเป็นว่ามองเขาแปลก เช่นเดียวกันกับเขา เขาก็มองในสิ่งที่เราทำว่าแปลกเหมือนกัน เพราะว่าเขาไม่ได้ทำเราไม่ได้ทำเหมือนกับเขา เพราะฉะนั้นคำว่าแปลกเนี่ยมันเป็นเรื่องของ ทัศนคติ เป็นเรื่องของปัจเจกบุคคล เป็นเรื่อง subjective คือมันขึ้นอยู่กับตัวคน คราวนี้ ในพลังงานจักรวาลที่เขาต้องการบอกคุณตรงนี้คือเขาบอกว่าให้ตัวคุณเองเนี่ยไม่ได้คือให้เลือกในสิ่งที่ตัวคุณเองรู้สึกว่าสบายใจมากที่สุด ไม่ได้ให้ตัวคุณเองพยายามจะเปลี่ยนเพื่อไปพยายามที่จะ เขาเรียกประทับใจใครนะครับผมนะในสถานการณ์นี้นะครับผมบางส่วนของคุณคือคุณเองไม่ใช่ของทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นคนรักของคุณไม่ว่าคนคุยของคุณไม่ว่าเพื่อนของคุณอะไรก็แล้วแต่นะฮะเราก็มี เพื่อนเนี่ยถึงแม้ว่าอย่างเพื่อนซีผมนะก็ไม่ได้ชอบเหมือนกันส่วนใหญ่จริงๆแล้วเพื่อนผมก็มี เขาเรียกอะไรลักษณะเขาเรียกลักษณะแต่ละบุคคลบุคลิกแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงแต่ว่าสิ่งที่ผม คบกันกับเพื่อนผมเนี่ยแล้วคบกันเป็นเพื่อนแท้ผมมีเพื่อนไม่มากนะแต่ว่าคือ คนที่เป็นเพื่อนแท้ผมเนี่ย ผมชอบตรงที่เขาพูดตรงๆเขาพูดไม่กินอ่ะไปร้านนี้ ไปร้านนั้นอะไรเงี้ยตรงๆเลยไม่มีแบบเฮ้ยกินอะไรอ่ะกินอะไรอะไรเงี้ยมึงกินอะไรอะไรเงี้ยไม่มีคือบอกเลยว่ามันอยากกินอะไรแล้วก็โหวตกันเนาะ <laughs> แล้วก็มีกันอยู่แค่ รวมเพื่อนรวมผมด้วยก็เป็น3คนมีแค่3คนอ่ะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีคนคนหนึ่งที่แบบเป็นตัว เขาเรียกตัดสินเกมนะครับ <laughs> โอเคอ่ะคราวนี้นั่นแหละผมกำลังบอกว่าพลังงานนี้บอกว่าเฮ้ยมันไม่คุณไม่จำเป็นจะต้องทำให้ทุกๆคนพอใจนะไม่ต้องทำให้แฟนพอใจแม่พอแฟนพอใจนี่อันนี้ก็แล้วแต่บุคคลนะว่าตัวคุณเองดีลอยู่กับใครเจ้านายลูกน้องหรือใครจะคิดยังไงเนี่ยถ้าตัวคุณเองรู้สึกสบายใจหรือว่า คุณสามารถส่งเสริมสิ่งที่เป็นปัจเจกบุคคลเป็นเอกลักษณ์สิ่งที่โดดเด่นของตัวคุณเนี่ยจะทำให้ตัวคุณเองประสบความสำเร็จในสัปดาห์นี้ เขาบอกว่าอะไร face your north your true north face your true north นะฮะคือให้ตัวคุณเองเนี่ยเจอในสิ่งที่เป็นเข็มทิศที่เขาเรียกว่าจัดเรียงหรือว่าตรงนะฮะ align นะฮะ กับพลังงานของคุณ ตรงกับพลังงานของคุณถึงจะดีที่สุดนะนี่พลัง message แรกนะฮะ message ที่2นะครับผม คุณได้ the Sea of Mintaka นะครับผม the Sea of Mintaka นะฮะเขาบอกว่าอะไร seeing potential คุณเองจะเจอโอกาสดีๆคุณเองจะเจอศักยภาพดีๆนะฮะด้วยพลังงานนี้นะ seeing potential นะฮะคือคุณเองจะเห็นโอกาสคุณจะเห็นศักยภาพอาจจะเป็นโอกาสที่มาอยู่ตรงหน้าคุณก็ได้หรืออาจจะเป็นคนนะฮะที่มีศักยภาพแล้วคุณเองสามารถที่จะดำเนินความสัมพันธ์ต่อไปได้นะครับผมเขาบอกอะไรอีก <laughs> เริ่มสายตายาว bringing ต้องไปไกลๆ <laughs> bringing unconsciousness to light ผมรู้สึกว่าตอนนี้ ด้วยพลังงานแรกเนี่ยเขาบอกว่า you are not for everyone นะฮะเพราะฉะนั้นใครอยู่ผิดที่ผิดทางอยู่ไม่ตรงความต้องการของตัวคุณหรือคุณรู้สึกว่ามีจุดดำๆอะไรสักอย่างหนึ่งภายใต้สถานการณ์นี้แล้วคุณรู้สึกตังหงิดตังหงิดนะฮะให้รีบออกมานะครับผมเนาะแล้วพลังงานที่2เขาบอกว่า Sea of Mintaka นะฮะ Seeing potential bring unconsciousness to light นะฮะ bring unconsciousness นี่ผมชอบมากๆ bring unconsciousness พลังงานเนี่ยในจักรวาลในส่วนของ TAROT เนี่ยมีอยู่ 3 ส่วนนะฮะผมพูดไว้ในตั้งแต่เริ่มต้นคลิปเป็นการปูพื้นฐาน อันที่ 1 ก็คือพลังงาน consciousness สิ่งที่เรารู้รับรู้เป็นตัวตนเป็นอัตลักษณ์เป็นสิ่งที่เราคิดแล้วทำตรงนั้นนะครับผมอันที่ 2 คือ unconscious นะฮะนี่คือพลังงานตัวนี้ unconscious คือสิ่งที่จริงๆแล้วตัวเราไม่รับรู้แต่มันเกิดขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นคล้ายๆกับว่าเป็นพลังงานที่เกิดขึ้นอยู่แต่คุณเองแค่มองไม่เห็นแล้วมันไม่ได้แปลว่ามันไม่มีนะครับผมโอเคนะ ตัวอย่างที่ผมยกตัวอย่างเมื่อตั้งแต่แบบ 4-5 ปีที่แล้วก็คือคุณลองดูว่าตอนนี้มีอะไรอยู่หน้าผมไหม เสื้อผ้าหน้าผมไม่ใช่หน้าตรงหน้าผมไม่มีอะไรหมอครับมีขนจมูก <laughs> ไม่ใช่ คือ มีไม่มีอะไรอยู่ตรงหน้าใช่ไหมตรงดูตรงนี้แต่ถ้าเกิดคุณเองเอามือคุณทำมือแบบนี้ คุณจะรู้สึกว่ามันมีอากาศมี air มี something มีอะไรที่อยู่ตรงนี้นะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณมองไม่เห็นไม่ใช่ว่ามันไม่มีนะครับโอเคนะโอเคแล้วเขาบอกว่า bring unconsciousness to light เนี่ยเป็นลักษณะที่ตัวคุณเองเอาสิ่งที่คุณเองกดอยู่หรือคุณเองไม่รับทราบเนี่ย ขึ้นออกมาแล้ว bring to light ก็คือทำให้มันเกิดขึ้นจริงๆทำให้มันเป็นประโยชน์ทำให้มันเกิดผลนะฮะนี่คือสิ่งที่พลังงานจักรวาล message ต้องการบอกคุณอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กัน นะ message สุดท้ายของสัปดาห์นี้นะฮะ บางส่วนของพวกคุณนะฮะ called คุณเองถูกเรียกจากบางอย่างเรียกจากพลังงานผมรู้สึกว่าในสัปดาห์นี้เนี่ย หลายๆคนนะฮะ ที่เข้ามาปรึกษาผมหลายๆคนเนี่ยผมรู้สึกว่าคุณเองดำเนินสถานการณ์ไปคุณรู้สึกว่ามันมีบางอย่างที่มันหายไปมันมีบางอย่างที่ตัวคุณเองรู้สึกว่า มัน น่าจะ ตกหล่นอะไรไปมันน่าจะมีอะไรที่ มองไม่เห็นหรือผิดพลาดหรือเปลี่ยนแปลงในสถานการณ์นี้ call นะฮะเขาบอกว่าอะไรครับผมเขาบอกว่า soul gift and training soul gift and training it's time to step up นะฮะเป็นสถานการณ์ที่เขาเรียกอะไรดีคุณถูกเรียกนั่นเองนะฮะคุณถูกเรียกนี่เป็นลักษณะเหมือนคุณเองถูกเรียกว่า ให้ขึ้นไป present เพราะฉะนั้นผมมองว่านี่คือการแสดงศักยภาพในสิ่งที่ตัวคุณเอง ไม่ได้โชว์นะฮะจากพลังงานที่ผ่านมาตรงนี้เนี่ยมีตั้งแต่ you are not for everyone เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเองมีความเป็นเอกลักษณ์มีความพิเศษเพราะฉะนั้นคุณเองต้องแสดงคุณเองต้องโชว์คุณเองต้อง empower ตรงนั้นออกมานะฮะคุณเองต้องส่งพลังคุณเองต้องแสดงคุณเองต้องคว้าโอกาสตรงนั้นออกมานะฮะนั่นคือสิ่งที่พลังงานจักรวาลเนี่ยต้องการบอกคุณนะครับผมโอเคไหม คราวนี้เดี๋ยวจะไม่พูดก็ไม่ได้แฟนๆในส่วนของ พลังงานเขาเรียกโหราศาสตร์นะฮะคราวนี้เดี๋ยวเราไปดูในสิ่งที่ เป็นโหราศาสตร์ดูซิว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยมันมีอะไรที่ตัวคุณเองจะต้องเขาเรียกอะไร aware หรือระมัดระวังมากๆนะฮะคือในสัปดาห์นี้ผมเชื่อว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยจะค่อยๆดีขึ้นนะครับผมเดี๋ยวผมจะ อธิบายว่าทำไมนะ โอเคเดี๋ยวขอ เปิดโปรแกรมนิดนึง ใครไม่ทราบนะครับผมใช้โหราศาสตร์ตะวันตกนะครับแบบ traditional นะฮะ นะครับ แล้วก็ ใช้ Whole Sign House นะครับเพราะฉะนั้นจะมีใครหลายๆคนถามว่าไม่รู้สักทีว่าตัวฉัน อยู่ในราศีไหนนะฮะ มันขึ้นอยู่กับหลักเกณฑ์ที่คุณใช้เหมือนกับ คุณเองเขาเรียกว่าอะไรดี เราเรียกสิ่งนี้ว่า อากาศนะฮะฝรั่งเรียก อเมริกันเรียก air นะ ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าอะไรสักอย่างใครรู้ภาษาญี่ปุ่นหรือ ภาษาจีนนะฮะ ชี่อ่ะชี่ไหมหรือเฟิงลมอะไรแบบนั้นนะครับโอเคคราวนี้ สิ่งนั้นน่ะก็หมายถึงไม่ว่าจะเรียกมันว่ายังไงมนุษย์เป็นผู้ กำหนดว่าเรียกมันว่ายังไงแต่ว่า มันก็คือหมายถึงสิ่งนั้นอยู่ดีนะครับโอเคนะ มาละโปรแกรม คืนนี้transit ในสำหรับสัปดาห์นี้นะครับผม โอเค ในช่วงเริ่มต้นเลยวันที่2นะฮะวันที่2กันยา วันที่2กันยา วันที่2กันยา โอเค ดาวจันทร์นะฮะดาวจันทร์อยู่ที่5องศานะครับดาวอาทิตย์อยู่ที่10องศาใกล้จะ new moon ละคือแบบ crescent คือพระจันทร์นี่หายไปมากๆนะ ในสัปดาห์นี้ถ้าเช็ค ผมคิดว่าในช่วงต้นสัปดาห์นี้เราเปิดด้วย new moon ใน new moon ใน Virgo new moon ในราศีกันย์นะครับผม new moon ในราศีกันย์นี่เป็นอะไรที่ เป็นสัปดาห์ที่ดีมากๆสำหรับใครที่จะ เขาเรียกว่าเริ่มต้นงานมงคลหรือว่าเริ่มต้นความสัมพันธ์ เริ่มต้นเรื่องของสิ่งที่ต้องใช้ความรู้สึกดีๆแก่กันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ พูดคุยเจรจามิตรภาพอะไรแบบนี้ซึ่งดีมากๆเพราะอะไรเพราะว่าตัว Virgo เนี่ยมันหมายถึง มิตรสหายหมายถึงเพื่อนฝูงหมายถึงความสวยงามเพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ แต่งตัวนะครับผมตัดผมนะฮะหรือว่าทำอะไรที่เสริม เรื่องของบุคลิกลักษณะของตัวคุณนะครับให้ดูดีได้เพราะฉะนั้นในสัปดาห์นี้เนี่ยใครอยากเปลี่ยนทรงผมหรือใครอยากจะ โมอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับ facial เรื่องของหน้าเรื่องของร่างกายการเริ่มต้นออกกำลังกายนะสุขภาพดีก็ถือว่าเป็นความสวยงามแบบหนึ่งเหมือนกันเพราะฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่ ในสัปดาห์นี้เนี่ยคุณเองควรที่จะเริ่มต้นนะครับคราวนี้ในส่วนของ อีกดาวหนึ่งที่ผมดีใจมากๆที่เราผ่านจุดนั้นมาได้คุณผ่านจุดนั้นมาได้ผมผ่านจุดนั้นมาได้นะคือเมื่อสัก 2-3 สัปดาห์เนี่ยผมรู้สึกอึดอัดมากๆนะฮะแต่ว่าเป็นการอึดอัดในเรื่องของร่างกายเพราะว่า ดาวพุธมันเดินย้อนแล้วมันส่งผลกับผมในส่วนของระบบทางเดินอาหาร ป่วยพูดง่ายๆรู้สึกแน่นท้องรู้สึกมีลมอยู่ในกระเพาะรู้สึกโรคกระเพาะกำเริบเป็นลักษณะนั้นคือกินก็กินได้น้อยแต่หิวนะฮะแล้วก็กินได้น้อยมันก็เลยหิวต่อไปเรื่อยๆแล้วมันก็เป็นเขาเรียกอะไรวงจรไปเรื่อยๆว่าทำให้ตัวเรารู้สึกปวดท้องมันอึดอัดนะคุณเองเป็นโรคกระเพาะนี่คุณเองก็อาจจะทราบดีนะฮะใครที่เป็นโรคกระเพาะนะครับผมในสถานการณ์นี้ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยในเรื่องอื่นๆนะฮะบางคน Mercury หรือดาวพุธเนี่ยเดินย้อนในสัปดาห์ที่แล้วใน2สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยส่งผลเรื่องของการเจรจาทะเลาะเบาะแว้งความเข้าใจงอนไม่พูดกันนะฮะหันเขาเรียกอะไรนะหันหลังเข้าหากันนะฮะ <laughs> ซึ่งตรงกันข้ามกับเมื่อก่อนมีโฆษณานะ <laughs> โฆษณาเบียร์ยี่ห้อหนึ่งหันหน้าเข้าหากันใช่ไหมอันนี้หันหลังเข้าหากันนะเพราะฉะนั้นในสัปดาห์ก่อนๆนี้ถือว่าเป็นสภาพที่ไม่ค่อยเอื้ออำนวยให้เกิดสภาพเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีนะฮะเพราะฉะนั้นในตอนนี้ ดาวพุธนะครับ Mercury เนี่ยได้เดินหน้าอีกครั้งหนึ่งแล้วเพราะฉะนั้นเรื่องของการเจรจาการพูดคุยการแต่งตัวการเริ่มต้นนะอะไรดีๆนะครับผมก็เริ่มต้นได้นะ ในสัปดาห์นี้นะโอเคคราวนี้พอพูดดาวเล็กไปแล้วเนาะดาวจันทร์นี่มัน nooks and cranny ใช่ไหมthey go everywhere นะครับผมคือเดี๋ยวไปนู่นไปนี่ไปนี่ไปนี่เพราะว่าดาวจันทร์มันเดินเร็วเนาะคราวนี้ในส่วนดาวที่สำคัญไม่แพ้กันนะครับผมที่พูดต้องพูดอยู่แล้วก็คือดาวอาทิตย์สถิตอยู่ในราศีกันย์ในช่วงเวลานี้เนี่ย การลงทุนจะต้องเขาเรียกอะไรดีจะต้องระมัดระวังต้องเป็นคนละเอียดนะครับผมในสถานการณ์นี้หรือการทำงานใดๆเนี่ยก็ต้องระมัดระวังต้องเป็นคนละเอียดนะฮะอาจจะมีการผมพูดให้มันง่ายมากๆเลยตั้งแต่เรื่องของเหตุการณ์ทอนเงินขาดทอนเงินเกินนะครับผมหรือว่าในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ผมรู้สึกว่า เป็นการเยียวยาสิ่งที่มันเกิดขึ้นในสัปดาห์ก่อนๆนี้ที่ดาวพุธมันไปทำ เหตุเอาไว้ทำเรื่องเอาไว้เนี่ยใครที่รู้สึกว่าโอเคนิ่งไปพอสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยณจุดๆนี้อาจจะเป็นสัปดาห์ที่ดีในการเริ่มต้นพูดนะฮะคราวนี้อีกอันนึงนะฮะในส่วนของ ดาวเสาร์กับดาวพฤหัสเนี่ยยังคงอยู่เพราะฉะนั้นในภาพกว้างของชีวิตคุณนะอันนี้อาจจะไม่ใช่แค่ตัวคุณแล้วแต่ อาจจะเป็นภาพกว้างๆของตัวคุณแต่มีผลกระทบกับตัวคุณนะ เขาเรียกว่าอะไรดีดาว เขาเรียกอะไร ดาวเสาร์สถิตอยู่ในราศีมีนนะครับผมดาวเสาร์สถิตอยู่ในราศีมีนเนี่ยเมื่อเดือนที่แล้วคำพยากรณ์เดือนที่แล้วของผมบอกว่าเนี่ย อาจจะเกิดเฮอริเคนนะฮะถ้าคุณอยู่ที่อเมริกาเนี่ยอาจจะมีเฮอริเคนเข้ามีน้ำท่วมฉับพลันมีฝนตกนะครับผมแล้วผมประหลาดใจมากว่าเนี่ยในสัปดาห์นี้ ในสัปดาห์ก่อนที่คลิปนี้จะออกเนี่ย ประเทศไทยก็น้ำท่วมนะมีน้ำบ่าไหลหลากเพราะว่าคือดาวเสาร์เนี่ยหมายถึงมากหมายถึงจำกัดหมายถึง เขาเรียกอะไรดีอุปสรรคในเรื่องอะไรราศีมีนในเรื่องในธาตุน้ำเป็นอุปสรรคในเรื่องธาตุน้ำก็เป็นตั้งแต่สึนามิตั้งแต่น้ำท่วมอะไรแบบนี้เป็นสถานการณ์นี้แล้วถามว่าที่มันแปลกมากๆที่ผมบอกว่าน่าจะเป็นทอร์นาโดหรือเป็นเฮอริเคนหรือเป็นพายุไต้ฝุ่นหรืออะไรก็แล้วแต่ทำไมรู้ไหมเพราะว่ามันทำมุม square ซึ่งตอนนี้มันในสัปดาห์นี้มันอ่อนกำลังลงก็จริงแต่ว่าใน2สัปดาห์ที่แล้วมันคือกำลังมันแรงมากๆเพราะว่ามันตอนนี้ดาวเสาร์อยู่16องศานะครับแล้วก็ดาว พฤหัสอยู่19องศาก็ square กันแต่ว่าก็คืออยู่ในเกณฑ์ที่ square แต่ว่าไม่ได้ square แบบเป๊ะๆเมื่อสัก2อาทิตย์ที่แล้ว ลมนะฮะเพราะว่าเขาเรียกอะไรดี ดาวพฤหัสจูปิเตอร์เนี่ยอยู่ในราศี เมถุน มันเป็นธาตุลมมันหมายถึงมีลมเยอะ ซึ่ง นั่นก็คือสถานการณ์ที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ก็คืออย่างตัวผมนะทุกคนก็เป็นเหมือนกันใช่ไหมก็มีเหตุเหมือนกันเนาะ อย่างเช่นโรคภัยไข้เจ็บแล้วทำให้ตัวคุณเองรู้สึกปวดท้องอะไรแบบนี้โรคกำเริบนี่ก็ได้เหมือนกันนะคราวนี้ เมื่อมีลมมีน้ำเยอะๆมันก็หมายถึงไต้ฝุ่นหมายถึงเฮอริเคนหมายถึงทอร์นาโดหมายถึง อุทกภัยน้ำท่วมแบบนั้นเพราะฉะนั้นก็ ให้ระมัดระวังถามว่าในสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงผมรู้สึกว่ามันจะทุเลาเบาบางเพราะว่าในสัปดาห์นี้ขอดูก่อน วันที่ปุ๊บ ดาวเสาร์จะเดินออกไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าน้ำเนี่ยก็จะลดลงไปนะครับผมคือยังท่วมอยู่แหละแต่ว่าก็จะรุนแรงน้อยลงเพราะว่า องศาที่มันทำมันเดินถอยหลังตอนนี้ดาวเสาร์มัน retrograde มันเดินย้อนเพราะฉะนั้นมันก็จะห่างออกจากดาวพฤหัสเพราะฉะนั้น ดาวพฤหัสมันเดินหน้าด้วยแล้วดาวเสาร์มันเดินถอยหลังเพราะฉะนั้นก็จะห่างกันไปเพราะฉะนั้นในเดือนกันยานี้ก็จะดีขึ้นนะมันก็จะมีอิทธิพลน้อยลงแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ก็ระมัดระวังแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับคนที่ได้รับผลได้รับอิทธิพลจริงๆแล้วเนี่ย ไอ้น้ำท่วมเนี่ยนะที่ผมอยู่เนี่ยที่อเมริกาที่ไมอามี่นี่มันก็เป็นเหมือนกันนะคือ เพราะว่าไมอามี่มันก็คล้ายๆกรุงเทพไมอามี่มันเป็นที่ราบอ่ะมันเป็นที่ราบกว้างมากๆเลยคือในรัฐเนี้ยฟลอริดาเนี่ย หายากเลยคือไม่ เห็นเนิน นิดๆเนี่ยถือว่าดีใจแล้วว่านั่นคือภูเขาของเราเพราะว่าทั้ง คือในตั้งแต่ในช่วงของ Central California โทษที Central Florida ลงมาเนี่ย Central Southern Florida เนี่ย ก็จะ flat เลยก็คือจะเรียบพื้นที่มันก็จะเรียบมากๆอย่าง Everglades เนี่ยก็คือจะเป็นบึงขนาดใหญ่จะเรียกว่าบึงดีไหมมันใหญ่มากอ่ะมันเป็น lake ที่ใหญ่มากๆนะเป็นทะเลสาบที่ใหญ่มากๆนั่นแหละเพราะฉะนั้นก็มี เหตุเรื่องของน้ำท่วมอยู่เหมือนกันนะฮะ <laughs> โอเคเดี๋ยวจะพูดเยอะเกินไปนะฮะก็คือนั่นคือให้ระมัดระวังเรื่องของอุทกภัยน้ำท่วมนะฮะ โอเค แล้วนั่นก็คือในส่วนของโหราศาสตร์นะถ้าใครอยากจะปรึกษานะหมอปองใช้ทั้งโหราศาสตร์ใช้ทั้งไพ่ทาโรต์ใช้ทั้ง Oracle นะคำถามขึ้นอยู่กับตัวคุณผมจะเลือกใช้ เครื่องมือที่เหมาะสมกับคำถามของตัวคุณนะอยากจะปรึกษาส่วนตัวแอดไลน์นะครับ MORPONG999 นะครับผม โอเคเช่นเดียวกันนะฮะปิดท้ายคลิปนี้ด้วยสร้อยนะครับผม Rose Quartz นะฮะ โอเค ก็ติดต่อเข้ามาที่ LINE เหมือนกันนะครับผม MORPONG999 นะวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมโชคดีเทวารักษ์